เราก็มาต่อกันนะครับทำตอกผสมอีกข้างที่2นะครับ หลังจากเราเสร็จไป1ข้างแล้วนะครับ ก็จะใช้ข้างที่1เป็นแบบนะครับ เทียบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะรัดตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าเรามีแบบแล้วนะครับ เราทำเสร็จไป1ข้างเราก็มีแบบนะครับ เราก็ต้องทำให้มันเท่ากันนะครับ กับข้างที่เราทำเสร็จไปแล้วนะครับ ข้างใหม่ก็ต้องเท่ากันนะครับ เราก็เริ่มเลยนะครับ นี่ก็จัดใส่ไปอีกนะครับ วางไป15เส้นเหมือนเดิมนะครับ วางไปเลยนะครับ15เส้นนะครับ ก็เหมือนเดิมแหละครับ สอดมาใต้เชือกนะครับ เชือกทับนะครับ หัวมือบีบไว้นะครับ เชือกทับหัวมือบีบไว้นะครับ เชือกทับหัวมือบีบไว้แบบนี้เลยนะครับจัดไปครับ เชือกทับหัวมือบีบไว้นะครับ ก็จัดใส่เข้าไปจนกว่าจะครบนะครับ ก็เชือกทับแล้วก็หัวมือบีบไว้นะครับ ดึงให้แน่นนะครับ จังหวะดึงนี่ที่ผมกระตุกเชือกเพราะอะไรเนี่ย เพื่อจะกดนะครับให้แน่นนะครับ ให้มันทับเส้นตอกให้มันแน่นนะครับ ก็วางไปเรื่อยครับ จนกว่าจะครบ15เส้นนะครับ ก็ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ พอได้15แล้วเราก็จะรัดเลยนะครับ เดี๋ยวนับดูก่อนนะครับ โอเค14ละนะครับ ก็ใส่ไปเส้นที่15นะครับเราได้ที่เราก็จะรัดเลยนะครับ ก็รัดแบบนี้นะครับ คู่นี้เป็นตอกผสมนะครับ ทำแบบ2ชั้นนะครับ ชั้นแรกนี่วางเป็นเส้นตอกใต้ติวนะครับ เป็นใต้ติวก็ได้ผิวข้างก็ได้นะครับ ก็วางไปเลยนะครับ วันนี้ก็เตรียมส่งงานนะครับ ก็ทำเป็นตอกผสมนะครับ เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ พอได้แบบนี้เราก็ล็อกให้แน่นนะครับ ได้แล้วนะครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ กระแทกแกนลงไปหน่อยนะครับ โอเค ได้ที่แล้ว เราก็จะลงไปทำด้ามหรือว่าชั้นที่2ต่อเลยนะครับ ก็จะเสร็จข้างที่2นะครับ เนี่ยเราก็จะลงมานะครับ เพื่อจะทำชั้นที่2ต่อนะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็เทียบก่อนนะครับ เอาชั้นอันแรกมาเทียบก่อนนะครับ มันก็ขยับลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เราจะรัดบนข้อนะครับ เที่ยวนี้ เพื่อให้เส้นตอกเขาหุบเข้านะครับ ได้ที่แล้วนะครับ เนี่ย ก็จัดเส้นตอกติ้วใส่เลยนะครับ ทั้งหมดก็รอบนี้ก็วางไปอีกนะครับ ก็ประมาณ8เส้นนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ วางเหมือนเดิมนะครับนี่ แต่ว่าเราจะรัดไม่เหมือนเดิมนะครับ เราจะรัดบนข้อนะครับ เห็นไหมครับ รัดบนข้อนะครับ มันจะทำให้เส้นตอกหุบเข้านะครับ รัดแล้วเราก็บีบไว้นะครับ ก็บีบไว้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ หัวแม่มือเราบีบไว้นะครับนี่ ใส่เข้าไป บีบไว้นะครับ บนข้อนะครับ จัดใส่เข้าไป 8 เส้นนะครับ รอบนี้ บีบไว้นะครับ